แดดออกแล้ว น้ำใสปิ้งเลยนะคะ โอ้โห ไหนโชว์นิ้วโชว์มือโชว์ไม้หน่อย <laughs> ไหนยกมือขึ้นหน่อย <laughs> หาดสวยมากเลย ทะเล น้ำใส เลยค่ะ ว้าว ไม่เป็นไร ลื่นอยู่ แม่ดูหนูอยู่เนี่ย ว้าว ฆ่าเชื้อ อะไรคะ มันมีที่ตื้นที่ลึกแหละเนาะ <laughs> น้ำใสมากเลยเนาะ NT ดูสิ มาเที่ยวได้นะคะ หาดวิวที่จังหวัดจันทบุรี